เปิดอีก 2 อาชีพ ล่าสุดที่ถูกตัดออกไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาท แน่นอนแล้วนะครับ ไปดูรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ ล่าสุดวันนี้วันที่ 7 เมษายน กลับมาพบกับช่องนายเอกบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข่าวสารเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านเลยนะครับ ข่าวสารสาระความรู้ดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ ล่าสุดเลยนะครับสำหรับวันนี้เปิดมาอีก 2 อาชีพนะครับ อีกแล้วนะครับ ล่าสุดเลยถูกตัดออกไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ตรงนี้ไปอีก 2 อาชีพแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลนะครับ ตรงนี้จากสยามนิวด้วยนะครับ ที่ให้การเอื้อเฟื้อข้อมูลมาณตรงนี้นะครับ ก็ได้เปิด 2 อาชีพล่าสุดถูกตัดออกไม่ได้รับเงิน 15,000 เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ อีก 2 อาชีพแน่นอนนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังคงเป็นเรื่องราวที่ประชาชนเนี่ยแห่ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับเรื่องของการลงทะเบียนรับเงิน 15,000 บาท ล่าสุดนายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงมาตรการ 5,000 บาท 3 เดือนตรงนี้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ว่าการคัดกรองผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงเท่านั้น การดูคุณสมบัติจะดูจากสิ่งที่ประชาชนผู้ขอรับสิทธิ์กรอกข้อมูลเข้ามาเป็นหลัก เช่น กลุ่มของคนขับรถแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์จะดูจากข้อมูลใบขับขี่สาธารณะ ที่จะต้องกรอกในระบบ AI ซึ่ง AI เนี่ยจะมีการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นกับกรมการขนส่งทางบก ว่าเป็นจริงหรือไม่จริง ถ้าอาชีพอิสระก็จะดูช่องทางที่ประกอบอาชีพว่าขายของที่ไหน ตลาดอะไรได้รับผลกระทบอย่างไร อย่างไรก็ตามสำหรับกลุ่มที่รัฐบาลต้องแสดงความเสียใจ เพราะไม่เข้าเงื่อนไขตามมาตรการ คือนักเรียนนักศึกษา แรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 แต่ภาครัฐเนี่ยก็จะมีการเยียวยาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วสำหรับส่วนนี้นะครับ ส่วนภาคการเกษตรภาครัฐกำลังที่จะหามาตรการเยียวยานอกจากนี้ยังมีบางกลุ่มที่ได้รับผลกระทบบ้าง แต่ยังทำงานหรือประกอบอาชีพได้ อาทิคนขายของออนไลน์ โปรแกรมเมอร์ คนงานก่อสร้าง ซึ่งกลุ่มนี้เป็นผู้ที่ยังมีความยืดหยุ่นในการทำงาน สามารถประกอบอาชีพต่อไปได้ ก็จะทยอยออกมาตรการช่วยเหลือตามลำดับต่อไป นายธนกรกล่าวอีกว่า ข้อมูลล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เนี่ยรวม 24 ล้านกว่าคน มีผู้ขอยกเลิกไปแล้วทั้งสิ้น 300,000 กว่าคน โดยระบบจะเริ่มแจ้งผลทั้งผู้ผ่านและไม่ผ่านการคัดเลือกในวันที่ 8 เมษายนนี้ทาง SMS หรืออีเมลที่ได้แจ้งเอาไว้ โดยผู้ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกก็จะเริ่มได้รับเงินเยียวยาในวันเดียวกันเลยนะครับ การจ่ายเงินก็จะทยอยจ่ายตามลำดับการคัดกรองโดยไม่กำหนดโควต้าว่าจะจ่ายวันละกี่คน รวมถึง ไม่ใช่การจ่ายทั้งล็อตของเดือนเมษายน เพราะการจ่ายเนี่ยนะครับก็จะจ่ายไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน ซึ่งการลงทะเบียนก็ยังมีอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด การตรวจสอบคัดกรองก็จะใช้เวลาที่ไม่เท่ากันอย่างแน่นอนนะครับ ในแต่ละกรณีแต่ละรายนะครับ ทั้งนี้ทางธนาคารกรุงไทยก็ฝากเตือนผู้สนใจลงทะเบียนด้วยนะครับว่าขณะนี้มีการหลอกลวงขอข้อมูลผู้ลงทะเบียนผ่านทางไลน์ขอยืนยันว่ามาตรการนี้ไม่มีการขอข้อมูลหรือสอบถามผู้ลงทะเบียนเพิ่มเติมผ่านทางไลน์เพราะการพิจารณาข้อมูลต่างๆนั้นจะดูจากสิ่งที่ท่านกรอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนลงทะเบียนอยู่แล้วอยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ยมั่นใจว่าท่านจะได้รับการดูแลจากภาครัฐอย่างเต็มที่สถานการณ์ปัจจุบันอาจจะไม่เป็นปกติทำให้ท่านต้องปรับตัวบ้างแต่เราต้องทำงานต่างๆอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหาที่หลากหลายให้กับพวกท่านอย่างแน่นอน ล่าสุดเลยนะครับทางกระทรวงการคลังได้ออกมาเผยข้อมูลล่าสุดถึงเรื่องของอาชีพที่ไม่ผ่านเกณฑ์อย่างแน่นอนนั่นก็คือ อาชีพแรกก็คือ โปรแกรมเมอร์อาชีพที่ 2 ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือคนงานก่อสร้างนะครับทั้งนี้ยังมีรายงานในโลกออนไลน์อีกนะครับว่าได้มีการเรียกร้องผ่านสื่อโซเชียลอยากให้มีการพิจารณาใหม่เกี่ยวกับกลุ่มคนที่ไม่เข้าเกณฑ์อย่างไรก็ตามคงต้องรอดูในวันที่ 8 เมษายนนี้ต่อไปว่าจะมีกลุ่มอาชีพใดที่ได้เป็นกลุ่มแรกนั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์และกระทรวงการคลังมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่างที่นายเอกเคยบอกไปนะครับคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆนะครับอย่างเช่นโปรแกรมเมอร์เนี่ย บางคนบางท่านบางบริษัทเนี่ยท่านเนี่ยสามารถนำงานเนี่ยกลับไป work from home หรือนำไปทำที่บ้านได้นั่นเองสำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับสำหรับคนงานก่อสร้างทางภาครัฐทางกระทรวงการคลังก็มองว่ายังมีการยืดหยุ่นในการทำงานก่อสร้างตรงนี้ยังมีการทำงานกันได้อยู่นั่นเองจึงเป็นกลุ่มอาชีพที่โดนตัดออกไม่ได้รับเงิน 5,000 ถึง 3 เดือนตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าว คลึกโครมเหมือนกันก่อนที่จะมีการประกาศออกมาและจะมีการโอนเงินสำหรับในวันพรุ่งนี้วันที่ 8 เมษายนจะเป็นกลุ่มแรกน่าจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม VIP เลยก็แล้วกันนะครับก็มีผู้ขายสลากนะครับคนขับรถแท็กซี่นะครับคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับและก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นกลุ่มของผู้ที่มีการลงทะเบียนผ่านนั่นเองมีการตรวจสอบจาก AI ผ่านแล้วนั่นเองนะครับก็ 4 กลุ่มอาชีพนี้นะครับก็น่าจะได้รับเงินในวันที่ 8 นะครับเขาเรียกว่ากลุ่ม VIP นะครับก็คือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างแท้จริงแน่นอนและรัฐบาลสามารถยืนยันตัวตนได้ก่อนสามารถตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วได้ก่อนแต่ก็ไม่หมายความว่า ทุกท่านที่เป็นอาชีพอื่นๆนอกจากนี้จะไม่ได้นะครับพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับก็อาจจะได้ตามมานั่นเองนะครับไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวรัฐบาลมีมาตรการอื่นๆมาคอยช่วยเหลืออย่างแน่นอนไม่ว่าท่าน จะถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นคนที่ประกอบอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยทางรัฐบาลกำลังประชุมคณะรัฐมนตรีกันในวันนี้เองนะครับครม.เปิดประชุมกันวันนี้บ่ายนี้น่าจะมีอะไรคืบหน้าสำหรับมาตรการในระยะที่3นะครับที่จะออกมาช่วยเหลือเยียวยาให้กับพ่อพี่แม่ป้าประชาชนคนไทยทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนก็เชื่อได้ว่าได้รับความเดือดร้อนกันทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับนายเอกก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์อันนี้ไปให้ได้ขอพนมยกมือก้มกราบนะครับขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน ผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้นะครับขอให้ทุกท่านมีเงินมีทองมากองเต็มบ้านไหลมาเต็มเมืองนะครับสำหรับวันนี้นายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกๆท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ จบการนำเสนอข่าวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ